นี่ครับพี่น้องในตุ่มเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะหลังนี้แม่ป้ามีใส่เองเด้อจ้ะพี่น้อง
อีกหลังหนึงครับพี่น้อง
เป็นโลเนาะ
แม่นครับอุ้ยกระปู เบิ่งกันยามนี้ครับพี่น้อง
นี่ให้เบิ่งกันตอนเทนี่เนาะพ่อปามีเนาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้องมาใส่ ตุ่มกุ้งเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้สิยาม บ่ให้แจกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับสียามก่อนแจ้งครับมื้อนี้
แม่นจ้ะกะสิมายามกับประมาณตี 4ตี 5เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ตอนแรกๆจ้ะพี่น้องกะตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สิโศกสิหมานซำใดจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ หาเลาะใส่เนาะเดี๋ยวให้แม่ป้ามีใส่เหยื่อครับพอป้ามีก็ สิไปว่างเลยเนาะ
แม่จ้ะอาหารที่ใส่ก็สิเป็นโครงไก่สดคลุกกับกะปิเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ก็สิให้แม่ป้ามีใส่เหยื่อครับ ใส่แล้วก็สิไปว่างเลยครับพี่น้อง
โครงไก่นี่ก็สิเป็นโครงไก่ที่เฮาใส่ของมื้อนี้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ห้อยไว้ครับให้เขาไปกินข้างในอย่างเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าหลุดลงนี่เพิ่นก็สิกินอยู่ข้างล่างจ้ะเฮาต้อง มัดดีๆจ้ะพี่น้องมัดดีๆจ้ะ คันตกไปกินข้างล่างเพิ่นก็เฮ็ดให้ตุ่มขาดได้จ้า
เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิไปใส่เลยครับ เอาแม่ป้ามีเมียนอยู่นี่เด้อ
จ้า
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลายามเลยเนาะครับ
วันนี้มายามก่อนแจ้งจ้ะพี่น้องจ้าเป็นเวลาตี 4เกินตี 5นะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องยามก่อนแจ้งสิเป็นจังไดจ้ามาจ้า
นี่ครับ
เห็นหน้าตานะพ่อปามี
แม่นครับ
โอ้ยหลังแรกจ้ะพี่น้อง ยามก่อนแจ้งเด้อจ้ะมื้อนี้ เอ้ย ปาดพ่อปามี จังจัง บ่ขาดเลย
บ่ขาดเนาะ
อุ้ยขาดอยู่ทั้งหมด
เอางับเลยแม่ป้า
อุ้ยพี่น้อง
ออกแล้วนี่ตัวหนึ่ง
ใช่ล่ะใช่ล่ะ หาลายสีออกเลยเนาะก่อนแจ้งเด้อพี่น้องจ้าอู้คักคักคัก
แม่น
กองทัพกับปรู ปาดพี่น้อง โยดโยดจะโยด
ใส่แล้วแม่ป้ามี
อุ้ยเป็นโลเนาะ
แม่นครับทั้งกุ้งทั้งปูเนาะ
แม่นจ้า
เอาเบิ่งกันอยู่กระติกครับพี่น้อง
เปลี่ยนสูตรใหม่บ้างเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ อยากให้พี่น้องเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะ
จ้า เพราะว่าล่องเบิ่งจ้าเพราะว่ามากก็มากเฮ้ย
เพิ่นหากินกลางคืนครับเราก็ต้องมายามกลางคืน
ปาด โตกุ้งโอ้ ปีนหรือเท่พ่อปามี
ก็สิปีนเนาะ
ปาดพี่น้องจ้า
เทลงบ่
จังแล้ว
เออเทลงก่อนก็ได้
จังจังพี่น้องจังคะแนวนี่
เอ้ยกระปู
อากาศก็หนาวคักจ้ะพี่น้อง เว้ย หลังละเป็นโลเนาะพอปะหมีเนาะ
ครับ
เฮาก็ว่าเฮาอยากมาลองเบิ่งกลางคืนเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ายามมื้อเช้าเพิ่นว่าออก
เอาเทบ่ลงกับปีนตัวใดบ่ลง
เนาะปิดเอาจ้าบาดนี้เว้ย
ตากุ้งลายแดงๆเนาะ
แม่นจ้ะ กะปูก็สิมีตาคือกันละ บ่มีเพิ่นสิไปกินจั่งใดเนาะ เอ้ย หากบ่มีปลาเนาะกลางคืนนี้เนาะ
แม่น ปลาก็สิเป็นปลากดหรือว่าปลาไหลครับกลางคืน
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ อาดหลังแหลกพี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะโตกุ้งจ้านี่จ้ะกุ้ง กุ้งก็มีปูก็มีจ้ะเบิ่งแน่จ้ะโตกุ้งพี่น้องจ้า กุ้งโมงจ้ะ ลุ้นกันต่ออีกจ้า
เป็นจะได้ลัง
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นน้อยอยู่อู้อายน้ำเนาะ
แม่นครับ เอาได้บ่ล่ะ
เอาได้อยู่ อายน้ำจ้ะพี่น้อง เอ้ย คักอีกแล้วพ่อพ่อมี่
เอาฮุบเลยจังสิเห็น
แม่นเนาะ ลุ้นกันตอนเทได้จ้ะพี่น้อง กลางคืนตาเพิ่นก็สีแดงจ้ะพี่น้องนั่น กุ้งล้วนๆมึงนี้
เห็นนะ
นี่เด้ มีปูน้ำอยู่ หากสิเป็นกุ้งเนาะ นี่จ้า เอ้ยแม่นอีดีตัวนี้พี่น้อง เห็นมายามกลางคืนเด้อจ้ะ นาน เบิ่งจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้า ตัวใหญ่ๆจ้ะ หลังนี้กุ้งหลายกว่าปูเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นครับ จะได้แม่ป้ามิ
มาลุ้นกันจ้าพี่น้อง โอ้ยมีหมองขาดไปด้วยนี่ <laughs> หลังนี้เป็นกุ้งจ้า
กุ้งอีกคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ๊ะ
ปูบ่หลายจ้ะ จะลุ้นกันตอนเทจ้ะพี่น้อง นี่พ่อปะมี ตากุ้งสิเป็นสีแดงจ้ะพี่น้องจ้ากลางคืน
ถือบ่ถือนี่หูเลยเนาะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องเห็นตากุ้งบ่จ้ะ <laughs> นี่ ฮะขึ้นมาทางนี้สิเป็น ได้ปูตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็เป็นกุ้งจ้ะพี่น้อง กลางคืนนี่สิแนมง่ายจ้ะตาเพิ่นสีแดงจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะเห็นตาแดงๆบ่
สามหลังเนาะแม่ป้ามิ
แม่นจ้า
กุ้งก็ตัวใหญ่ตัวงามครับ
เอาลุ้นกันต่อหลังหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ปลาอยู่แล้วอยู่ข้างนอกเลย เอาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง เอามีอยู่พอมี บ่หนาแห้งคือหลังก่อนๆจ้ะ นะมีแต่กุ้งนะนี่ เอามีปลาอยู่
บ่หนาปานใดเนาะหลังนี้
รอบๆข้างคือจังเห็นนั่นตาอยู่เนาะ คือบ่ขาวอ้าว
กำลังมาเพาะไปจ้า
สงสัย โดดเอาเลยไว้แห้ง
หลังนี้ครับพี่น้อง
โอ้สู้เลยเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันจ้าพี่น้องสิน้อยสิหลายส่ำใดจ้าให้เห็นตาเลยเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เห็นแม่ปามีจ้าพี่น้อง มาลุยมึงนี่ กุ้งพ่อปามีเต้นเต้นดองดองเอาถอดมาข้างเดียวมึงเด้อนี่นั่น
เอาฮุบเลยครับ
อาจจะไม่เห็นปานดีปานใดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เห็นกันตอนแม่ปามีเอาใส่ติ๊กเลยจ้า
ปูบ่
กระปู
บ่ลง
บ่ลง ลงคือเก่าละเอาลงให้ได้กัน นี่แม่จ้าพี่น้องจ้า เออแม่นอีหลีตัวนี่ให้มาก่อนแจ้ง กันแจ้งนี่เพิ่นก็จะกลับทับกลับ ที่เพิ่นเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับก็แนะนำพี่น้องหลายๆคลิปอยู่ครับเฮาถ่ายภาพเนาะก็เลยมาเลือกมายามยามมื้อเช้า
จ้ะ บุ้ยพี่น้องเห็นตาบ่จ้าพี่น้องเห็นตาบ่แดงบ่ บ่แดงเลยเนาะ <laughs> อ้าวมีปลาเขาเสยพอปะมี นี่จ้าเอ้ย ตัวสวยๆงามๆเลยจ้ะ หลังนี้พ่อปนเลยเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
กำหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้า หากุ้งก็กินกุ้งจ้ะพี่น้องหาปลาก็กินปลาจ้ะ
ปูกับปลานี่ถนอมไว้ได้หึงเนาะ
จ้ะ
กุ้งนี่ต้องใส่งานเลยครับพี่น้อง
<laughs> แม่นจ้ะกินสดๆจ้ะ
เฮ็ดจ่อมไว้ก็ได้ครับผู้ใดเฮ็ดเป็นเนาะ
แม่น เมื่อวานนี้แม่ปลาเมเฮ็ดปลาส้มจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะตัวงามๆจ้า
เบื้องหลังนี่ครับ
เห็นตาอยู่พ่อปะมี น้ำไหลได้หลังนี้เนาะ
แม่นครับ
เอ้ยเห็นตาอยู่นั่น
โอ้
ว้ายมีแต่กุ้งเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้าเบิ่ง งับเลยเนาะ
งับเลย
เฮ้ย
โอนโตนเลยเนาะ
กระปุ โอนต้นจ้ะพี่น้อง กระปูเป็นส่วนหน่อยจ้ะ น้ำไหลๆได้นี่
ระวังมือแม่ป้ามี
ก็ใส่แบตเนาะพอประมีเนาะ
ครับ
เฮ็ดหาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เฮ้ย
เออ
จังเอาออกเนาะเทลงเลยจังเอาออกเนาะ
แม่นเอา
เบิ่งใจพี่น้องจ้า อ้าว กุ้งจ้ะกุ้ง กุ้งโมงจ้ะ กุ้งโมงกุ้งโดมจ้ะ เฮ้ยมันจะใส่งามๆเลยจ้า ตาแดงๆพี่น้องเห็นตาบ่ สองตัวแล้วพ่อป้ามี่ อยู่ไกลหนามมีดอกจังเก็บเอา นี่ ข้าวยามมาจากหลังเอ้ยนี่
ยังว่าไปเลย
<laughs> อีกหลังนึงเนาะ
แม่นครับ
ไปทางไหนหลัง เห็นตาอยู่เห็นตาอยู่ โอ้
โอ้ขาดเนาะ
<laughs> เอ้าขนาดขาดได้นี่
เอาหุบลงเลย
ฮุบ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  เพราะว่าคันแจ้งนี่ม่วนที่อยู่ในนี่ก็สิออกป้องขาดเนาะพ่อป้ามีเนาะ
แม่นครับ
มีอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าแม่ป้ามีว่าจงไว้เสานี่บ่เหลือเลยจ้ะ เออ อาจจะเหลืออยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่ทันแจ้งจ้ะถ้าแจ้งนี่หาหม่อง กลับถิ่น นั่น นี่แหละผู้เพิ่นกัดนอน
มันหนีบเก่งเด้
นี่จ้ะ ขนาดขาดเด้อจ้ะจ้ะพี่น้อง อุ้ยตัวนี้มึงแน่มึงแน่ นี่จ้า
เห็นอยู่บ่
เห็นตาเป็นแดงๆเลยพ่อปามี
อ้าว
นี่นี่นี่อุ้ยพี่น้อง กลางคืนนี่ ตาเป็นแดงๆนั่น
แนมเห็นเลยเนาะกลางคืน
อุ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งจ้าแม่ปามีซิดมาให้เบิ่งจ้า อุ้ยมีแต่ตัวงามๆเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เอาไปลุ้นกันตอนเทจ้ะพี่น้อง โยดที่ละนี่
เอ้
งาม
ยมาเบิ่งอีกได้ไหมป้ามิ
ปูจ้าพี่น้อง เอ้ย แมนอีหลีแมนอีหลี ขนาดขาดยังอยู่เนาะหลังวังหันเนาะ
แม่นครับ
คือบ่ลงนะ เอ้ย
ก็เคยแนะนำพี่น้องมาหลายคลิปเลยแล้วเนาะแม่ป้ามิ
จ้า มื้อนี้ก็ลองมาเบิ่ง ก็ บ่ถือว่าผิดหวังเนาะพ่อบ่มีเนาะ
แม่นครับ
ได้ยกทุกหลังจ้ะพี่น้อง ขาดนะหลังวังหัน
ฮู้อยู่แล้วครับว่าสิถูกแต่ว่าก็ย้านภาพออกมาบ่ดีเนาะ
จ้า
ย้านมืดครับ
นี่ละโอ๊ย มึงนี่จ้ะพี่น้อง
ก็เลยมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับว่ากลางคืนกับกลางเว็นเนาะ
แม่นจ้ะกลางคืนนี้
ความแตกต่างครับ
กลางคืนนี่สิมืดเนาะ
แม่น
<laughs> เอ้
เอ้
ย
ย
งามคักจ้ะพี่น้องจ้า อีกหลังจ้ะพี่น้องเฮ้ยเห็นตาคือเก่าพ่อบ่มี อ้าวมื้อนี้เห็นตาจ้ะเพราะว่า มากลางคืนเนาะ ก็สิแจ้งมาจ้ะพี่น้องจ้า
เอาได้บ่
ได้ บ่มีอิหยังสิเอาบ่ได้แม่ปามี งาน
อืม
จ้ะพี่น้อง ตาเป็นสีแดงจ้ะ ตากระปูนี่ห้ามบ่ทันเห็นอยู่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> จ้า ทำงานทุกหลังเลยจ้า
หลังหน่อยหลังหลายครับปะปนกันไปเนาะ
แม่ จ้ะ เราต้องยามให้แล้วก่อนแจ้งเนาะ
แม่นครับ
เราใส่ตอนประมาณ6 โมงแลงเนาะพ่อแม่เนาะ
6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้าได้ให้ใส่ให้ดีก็แยงเบิ่งตาก่อนเนาะพ่อแม่จั่งวางลงเนาะ
แม่น
นี่จ้า
หลังหนึ่งครับ
จ้า เห็นตาอีกแล้วพี่น้อง
แต่ว่าในกล่องบ่เห็นเลยแม่ป้ามิ
คันได้ปิ้งหน้ามันจะได้เห็นเนาะ เอ้ยแม่ปามีเห็นติแหละ นั่น กุ้งจ้า
มันสิบ่คือป่าเนาะ
แม่น
หูต้อนฮุบครับพี่น้อง
กุ้งก็ กวางเนาะ
แม่นครับ
ก็ดีแท้
อ๋อปีนแล้ว
น่ะ
สิครึ่งกระติกแล้วครับพี่น้องครึ่งแล้วนี่
เครื่องแล้ว เหลืออยู่หลายหลังเติบอยู่ นกอันนี้ฮ้องเลย เริ่มสิตะเว็นสิโผล่แล้วได้นี่เนาะ <laughs> นี่ล่ะขอดดีโพดบ่มาปูออกก่อนจ้าบางทีละควงไว้เลย นี่กุ้งเฮากุ้งเฮาจ้ากุ้งโดมนี้เวลาทอดนี่ หรือว่าเอาไปถือความร้อนนี่สิเป็นสี คือกุ้งทะเลเลยจ้ะพี่น้องจ้าสีออกส้มๆเลยจ้ะอ้าว
นี่ครับพี่น้องในตุ่มเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะหลังนี้แม่ป้ามีใส่เองเด้อจ้ะพี่น้องนั่นๆแท่งหาหมองแล้วพ่อป้ามีเริ่มสิแจ้งจ้ะพี่น้องเพิ่นเริ่มหาหมองแล้วจ้ะเอาขึ้นเลยเนาะพ่อป้ามีเนาะ
ครับ ขึ้นมาเลย
เฮ้ยใส่เองจ้ะพี่น้องหลังนี่แม่ป้ามีทำงานเองเลยนะจ๊ะนั่น
ไหนล่ะ
นี่เฮ้
เอ้ย
ยเป็นปน
แต่ละหลังเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอางับเลยแม่ป้ามี
นี่ละให้บัดฮุบลงสีเนาะจังสิคือเนาะพ่อป้ามีเนาะ
แม่นครับ
มึงจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นไปตามความคิดเฮาเลยเนาะพ่อป้ามีเนาะ
แม่นครับ
จ้าเบิ่งจ้ะเบิ่งอุ้ยตัวนี้กุ้มกายกุ้มกายกุ้งก้ามเอ้ยพี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
หนาอยู่เนาะหลังนี้เนาะ
จ้าถืกทุกหลังเนาะตั้งแต่ยามมานี่
แม่นครับ
บ่ทันมีว่าหลังบ่ถืกเลยจ้ะพี่น้องใช่ล่ะโตคือเห็นแต่กะลงแล้วบ่ลงแล้วล่ะเนาะ
ปูหนีบที่นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันต่ออีกหลังหน้าจ้ะพี่น้องจ้าอีกหลังหนึงจ้าหลังนี้เราก็ใส่น้ำลึกเนาะใต้ถ้ำเลย
เลิกแห้งครับหลัง
เป็นจังไดหลังหมู่ถือบ่สู่หลังอยู่เด้เอาถือคือกันถือคือกันจ้ะพี่น้องน่ะอุ้ย กุ้งเป็นส่วนมากเนาะ
แม่นครับ ก็สิมีหม่องหลายหม่องน้อยครับ
งับเทจ้ะ เสร็จแล้ว
แต่ว่าเพิ่นสิหากินบ่ไกลเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าแต่ว่างถือหม่องเพิ่นอยู่แน่ครับ
หลังนี้ส่วนมากสิเป็นกุ้งจ้ะพี่น้อง โอ้ยังเกาะอยู่เทิงอยู่ หนวดหนวด หนวดเกาะจ้ะพี่น้องมึงจ้ะ
ตามันก็สีแดงประมาณนี้เนาะอยู่ในตุ่มแนมเห็นชัดครับ
จ้ะ
ถึกแสงไฟแบตเนาะ
ถือแสงไฟแบดแห้งสัตว์จ้ะพี่น้อง อาจจะลายตาแน่เนาะเพราะว่าไฟแบดจ้ะพี่น้อง นี่
เบิ่งกันยามนี้ครับพี่น้อง
นี่ให้เบิ่งกันตอนเทนี่เนาะพอปอมีเนาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
สวยๆเลย เอ้ย โอ้ยตัวนี้มันเนาะโดดเลย หากินบ่ไกลเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากุ้งนี่ นี่จ้ะพี่น้องพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง แม่ปลาหมียังยางมาอยู่ครับ นี่หูเลยครับมาก่อนแจ้งนี่ว่าถือหรือบ่ครับ
เอ้ย โอ้ยแม่ปามีอยากให้พี่น้องเห็นคักๆเด้
เห็นเลยละ
เนาะเอาลุ้นกันตอนเอาคืนเลยจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าในกล่องก็สิบ่คืออัน ทางนอกปานใดครับพี่น้องทางนอกเห็นชัดแฮงเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า
เอาสั่นมา
นั่น บางทีละจ้ะพี่น้องเสียงโดดสวดๆเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ แต่สีดินบ่ชัดเจนคือป่าปานใดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ นี่ละจ้ะพี่น้องลุ้นกันบัด เอาออกจากตุ่มจ้ะบาดนี้ มื้อนี้ตุ่มเฮาก็ได้มา
10 หลัง 15เป็นตุ่มสุดเก่าเนาะ
15 หลัง แม่นจ้ะตุ่มใส่กลางคืน
ที่โซขาดครับ
ที่เพิ่นขาด
เป็นคนละชุดกันกับใส่ตอนกลางเว้นเนาะ
แม่นจ้ะกลางเว้นนี่ ขาดน้อยหนึ่งบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องปลานี่เก่งคัก กุ้งก็เก่งคือกันล่ะแต่ว่าเฮามาเพิ่นบ่เห็นหุงเนาะเพราะบ่มีกลางคืน
แม่นครับ เพิ่นบ่ทันเห็นแสงเพิ่นบ่ทันอยากออกครับ
โอ้ย มึงเด้อจ้ะพี่น้อง
ทางนี้ก็ถืออีกคือเก่าครับพี่น้อง
หลังนี้สิมีสายนำเนาะ
แม่นครับ
มองเห็นตาอยู่ ลุ้นกันจ้ะพี่น้อง นั่น
เสียงเพิ่นเต้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาหมดเลย
นี่จ้า โอ้มื้อนี้ทำงานทุกหลังจ้ะ นี่เนาะ ขนาดขาดยังบ่ออก <laughs>
เพิ่นบ่ทันเห็นแสง
เนาะ ว่าคันเห็นหุง <laughs> นั่นจ้า เอ้ยงามคักจ้ะพี่น้องแม่ปาหมี่ส่องไฟจังสีตาแดงๆเลยจ้ะ เอ้ยมีแต่ตัวงามๆจ้ะ
ครับผมก็มาเบิ่งผลงานเฮาอีกเทื่อนึงครับ
ยามครบทุกหลังเนาะพ่อปาหมี่เนาะ
แม่นครับ
15หลังจ้ะมื้อนี้ เอ้ยผลงานกะถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง
เอาแยกปูออกเด้อแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ให้พี่น้องเบิ่งเลยว่ากุ้งกับปูเฮาสิได้หลายปานใด
มื้อนี้สิแยกออกเลยเนาะ
แม่นครับ
พกถุงมาอย่างดีปกติต้องเอาถุงแยงเนาะพ่อปาหมี่เนาะ
เอาใส่กระปูเมื่อให้ยายครับ บ่ได้เอามาเนาะ
แม่นจ้ะ กระปูอันนี้ก็กัดเจ็บคือกันเด้อ ฮะนั่นออกมานำแล้วตัวนึง
มันหนีบมาเลยบ่
บ่แม่ปามีหยิบออกมาเนาะ เฮายามแล้วก่อนแจ้งเนาะพ่อปามีนี่ที่ละจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็สิหนีไปจังซี่
แม่นครับ
แต่ว่าก็บ่ทันแจ้งจ้ะ
เลือกออกสิเหลือหลายปานใดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เปลี่ยนกันเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ผลงานเฮามื้อนี้ ผลงานพ่อปามีแม่ปามีจ้า
ปูนี่น่าสิได้เป็นโหลอยู่มั้งปู
โอ้ยหลังแรกก็เป็นโหลเลยแม่ปามีว่า
เนาะ
สดดีแฮงจ้ะกุ้ง
เบิ่งไกลๆดูครับ ก็สิกรีดมือแหน่จักหน่อยครับ
บ่เป็นหยัง บ่ต้องเฮ็ดแฮงเฮ็ดแฮงเพิ่นจะหายตัว <laughs> นี่เจ็บคือกันจ้ะพี่น้องแต่ว่าให้เจ็บแฮงปูใหญ่เนาะพ่อปามีเอ้ยปูใหญ่นี่แม่ปามีมื้อนั้น
แม่นครับ
มือบาดเลยจ้ะพี่น้อง กลางคืนนี่หน่อยเนาะพ่อปามีสิมีปลาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาใส่แล้วเฮาเริ่มใส่ก็ เกือบว่ามืดเนาะ เออ
มืดคุมุมครับ
หมุดขมุมจ้ะพี่น้อง
ก็เปิดคลิปก็อยากมืดแน่เลยเนาะ
จ้า มื้อนี้ไปตามเป็นไปตามคาดที่ เฮาคิดไว้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับก็อยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนำครับว่ากลางคืนที่เฮาว่า ให้มาก่อนแจ้งเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ บัดนี้การ กลางคืนนี่ขาดก็บ่ออกเด้อจ้ะพี่น้องถ้าบ่แจ้งเนาะ
แม่นครับ
แม่ปามีว่าจะหลังหนึ่งนั่นขาดขนาด เพิ่นก็ กระปูสิกัดและกุ้งก็สิไต่ออกติบาดนี้ อุ้ย อ่อนซ้อนแฮงจ้ะพี่น้องจ้า สวดสวดเออเออ <laughs>
เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าแยกปูออกแล้วกุ้งสิเหลือหลายปานใดเนาะ
จ้ะ อู้หางามแฮง
แต่ว่าเป็นตาเบิ่งแน่นอนครับกุ้ง
เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องงามแฮงจ้ะ เอ้ย
บ่แม่นกุ้งฝอยเนาะ
จ้ะกุ้งโมง
โอ้หอยก็ติดมาอยู่ตัวนี้
ไหนล่ะ เห็นบ่
ลงน้ำคือเก่า
โยนลงน้ำเนาะ กินได้คือกันเด้อจ้ะ นั่นๆๆๆเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว
ยังอยู่
ยัง
อยู่
เออเออโอ้ หนีบสอดถุงเลย
หนีบนอกถุงเลยวะ
<laughs> โหดเกิน
ปูนี่ก็ดองคันมาใส่จั่งซี้ก็น่าจะได้มื้อละปุกอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
มื้อละกระปุก ไปใส่ตำบักหุ่งยามหว่านข้าวครับ
แซ่บบักคักเลยเนาะ
นี่ครับ ฮอดยามฝนตกก็สิหายากครับ น้ำเพิ่นหลายเนาะ
จ้ะ กุ้งมื้อนี้มีแต่งามๆเลยจ้ะ ถืกปลานี่นับได้เลยนะ ปลานี่ก็สิถืก พอหาโตบ่ ปลา 2-3 ตัว
โอ้ยยังไต่สดๆเลยครับพี่น้อง แยกปูออกเลยให้งามเนาะเพิ่นสิบ่หนีบครับ
หมู แม่นจ้ะ สิแยกเลยตอนยามก็สาเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้จ้ะพี่น้อง
ย้านเพิ่นแจ้งก่อนเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
เอาถ้าเบิ่งบัดแม่ป้ามีแยกแล้วครับพี่น้อง
จ้า
แยกแล้วแล้วครับพี่น้อง
จ้าในกระติกนี่ก็สิเป็นกุ้งเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมกุ้งล้วนๆครับ
ปลาก็ 2-3 โตจ้ะพี่น้องกลางคืนนี่ปลาบ่เข้าเด้อจ้ะ อุ้ยมีแต่งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ปูก็ได้หลายเนาะ
นี่ กระปูนี่ก็ได้อุ้ย2 โลบ่อยู่จ้ะพี่น้องแยกออกเรียบร้อยจ้ะ ปูหินจ้า
โป่งเดียวมีแต่งามๆเนาะ
นี่จ้ะ คุณจ้ะพี่น้อง โอ้ย สดๆจ้ะ สดๆ ดิ้นดาวๆ
ครับผม ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับพี่น้อง สิได้อวยออกเมือพุ้นแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ ครับผม ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ แยกออกเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ในถุงนี่ก็สิเป็นปูจ้ะ ปูนี่ก็ได้หลายเติบเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
2 โลบ่อยู่จ้ะพี่น้องจ้า กุ้งเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งหมานแฮงจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นไปตามคาดเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มาใส่แลงของวันที่ 17 จ้ะพี่น้อง ก็ยามแล้วก็เช้าของวันที่ 18 มกราคม 2567 จ้ะพี่น้องจ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า